สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วัด ระฆังโฆสิตารามนะนี่ก็ วันนี้ก็จะพาชมนะวัตถุมงคล ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดระฆังโฆสิตารามกันวันนี้ เรามีภารกิจนะเช่า พระสมเด็จนะ อนุสรณ์122 ปีนะ ทั้งหมด1ลังด้วยกันนะครับ นี่จุดไหว้พระพระอุโบสถ พระวิหารนะวัตถุมงคลนะมาด้านนี้เลย นี่นะครับ ตรงนี้ก็เจอ เป็นโบสถ์ของวัดนะแล้วก็นี่จุด ถวายสังฆทานนะอยู่ด้านนี้ นะครับ นี่ส่วนจุดบูชาวัตถุมงคลนะอยู่ด้านนี้เลย สามารถมาเช่ากันได้นี่บูชาวัตถุมงคล ของทางวัดนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ12 นิ้วลมดำนะครับ 20,000 นะ151 ปี
ดูดิ
กับแล้วก็มีพระผงเนี่ยพระผง บัวตูม200เป็นปกโพ200พิมพ์นิยม300
กี่โมงแล้วเนี่ยเหรอ
ครับพิมพ์เจดี200
จะครึ่งแล้ว โอ้20เอง
2:20
ใช่
แล้วก็ฐานแซม200
22นะ อะไรนะ
อันนี้เป็นเนื้อผงพิมพ์คะแนน
จากมีเพียงแค่
5 ชุด 1,000 บาท รูปหล่อ โบราณเนื้อสำริดนะฐานแซม 1,000 สำริดปกโพ 1,000 สำริดคะแนน 400 สำริดเจดี 1,000
อะไร
แล้วก็สำริดบัวตูมนะครับ 1,000 บาท
ใช่ ใช่ได้
แล้วก็เป็นนวะทรงคะแนนนะ500แล้วก็นวะทรงนิยม 1,500 นวะเจดี 1,200 นวะเกตโบตูม 1,200
นี่ก็
นวะปกโพ 1,200
เบอร์อะไร
นวะฐานแซม 1,200
ตลาดทั่วไปนั่นแหละเนี่ยไอ้เขียวเนี่ย
นะครับแล้วก็เป็นชุด
30 40นี่อะไร
1,700 นะชุด3เหรียญ
ก็เนี่ยแหละเท่ากัน หรือเปล่า
เม็ดแตงนะทองคำเงินทองแดง แล้วก็เนื้อโลหะ เป็นพิมพ์คะแนน 17,000 17,000มีทองคำเงินทองแดงอันนี้เป็นเหรียญ 2.4 300 นวะ 1,000 เนื้อเงิน 3,000 ทองแดง 4 เซน 500นวะ 4 เซน 2,000 แล้วก็เนื้อเงิน 4 เซน 5,000 อันนี้ 7 เซน 2,000 นะทองแดง แล้วก็ 1.5 นิ้ว 600 นะ เป็นรูปเหมือนสมเด็จพระพุฒาจารย์นะครับ 3 นิ้ว 2,500 เป็นรมดำ 3 นิ้วทองด้าน 2,500 3 นิ้ว อันนี้ 5 นิ้ว 5,000 แล้วก็ 5 นิ้วทองด้าน 5,000 แล้วก็พระประธานยิ้มระฟ้า 5 นิ้วปิดทอง 12,000
โอ้โหเนี่ย
แล้วก็ 5 นิ้วรมดำ 11,000 แล้วก็ขนาด 3 นิ้วปิดทอง 5,000
เออแล้วบอกเขาทำไมอ่ะ
แล้ว 3 นิ้ว รมดำ 3,500
อันนี้ใช่ไหมหลังหนึ่ง
ใช่ครับลังหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เงินจอดตู้เองได้เลยนะ
ครับ
ไม่ต้องยื่นให้พระ
แล้วก็เนื้อทองแดง 122 ปี 500 นะ เป็นทองแดงแบบนี้
ไม่ปิดเหรอ
ไม่ต้องปิด
รูปเหมือน 100 บาท คะแนน 100 แล้วก็เกล็ดบัวตูม เกล็ดบัวตูมสีม่วง 100 บาท เจดี 100 พระปรางวัดระฆังนะครับผมวันนี้ เรามาเอา พิมพ์เจดีย์นะให้ FC นะครับทั้งหมด หนึ่งหลังด้วยกันเปิดฝา นะ เป็นพิมพ์เจดีย์นะที่วัดราคา บูชาเนี่ยอยู่100 บาทด้วยกันนะครับ นี่ก็ได้มาทั้งหมดหนึ่งหลัง นะครับนี่หนึ่งหลังก็ FC ได้ฝากเช่ามานะก็ นี่นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวไปดูพระประธานยิ้มรับฟ้าด้านในกัน อันนี้เป็นบรรยากาศที่วัด ปัจจุบันเลยนะ นี่เป็นพระอุโบสถที่ วัดระฆังโฆสิตารามนะ ใครๆมาก็มาสวดมนต์มานั่งสมาธิ วิปัสสนาได้บริเวณด้านในนี้นะครับ พระประธานยิ้มรับฟ้า สวยมาก บรรยากาศวัดนะตอนนี้ก็ ลมเย็นนะครับ นะมี ฝนโปรยปลายลงมานะก็บรรยากาศเย็น นี่ก็คนก็มาทำบุญกันนะ อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวัดระฆังโฆสิตารามก็ ใครที่มาวัดระฆังก็สามารถนะมา วังหลังนะหรือข้ามเรือไป บริเวณ พระราชวังนะบริเวณด้านหลังได้ นี่นะครับ
ดูหรือเปล่า
ตรงนี้ก็สามารถทำบุญได้นะ นะครับ มีสามเณร เยอะเลย มาทางด้านนี้ เป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีอยู่ในวิหาร นะครับวิหารด้านใน ก็เปิดเวลา 8.00 ปิดเวลา 16.30 นะ เสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดเช้าหน่อยแล้วก็ปิด 17.30 นี่เข้ามายังบริเวณข้างในนะวิหาร นี่สมเด็จพุทธจารย์นะอันนี้ ทัดนะครับนะ นี่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ประตูพรหมรังสีนะออกจากประตูพรหมรังสีมานะครับผมก็จะมายัง บริเวณด้านหน้านะที่มีระฆังอยู่ เป็นบรรยากาศ ที่วัดนะที่เราพาทุกท่าน มารับชมกันด้านนู้นนะไปชมกันหลายรอบแล้วสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะครับ อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะตรงนี้เป็น ระฆัง นะครับ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะของวัดระฆังโฆสิตารามวันนี้ก็ เอามาแบ่งปัน FC นะหนึ่งลังด้วยกัน เป็นพิมพ์ JD นะครับ ของ อนุสรณ์122 ปีวัดระฆังโฆสิตาราม นะก็เดี๋ยวจะส่งนะถึงบ้าน นะไม่ต้องมาที่วัดเองนะครับผมนะก็จะส่งถึงบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู จุดที่เขาแสดง นะโชว์วัตถุมงคลรุ่นเก่าๆของทางวัดระฆังนะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูเลย นี่เดินมาตรงนี้ ข้างบนนั้นก็สามารถตีระฆังได้นะ ตีระฆัง อันนี้ก็เป็น มันเป็นวิหารเก่า นะวิหารเก่า ตรงนี้เมื่อก่อนนี้มีจุดบูชาวัตถุมงคลอยู่ตรงด้านนี้นะ อยู่ตั้งอยู่ตรงหน้านี่ <laughs> นะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้เลย ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตรงนู้นเป็นหอระฆังนะหอระฆังนั่น หอระฆัง เดี๋ยวไปดู นะบริเวณด้านในกันนะครับว่าจะมีอะไรให้ดูบ้างนะ นี่นะครับบ่อน้ำมนต์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตคณะ6นี่มาด้านนี้นี่ ตามป้ายไปเลยนะครับอ้อมมาด้านหลังนี่ก็จะมีป้ายบอกอยู่เป็นบ่อน้ำมนต์นะสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสีคณะ6ใครที่ อยากได้น้ำมนต์ไปบูชาที่บ้าน ก็สามารถมาได้นะ แล้วก็ไปดูวัตถุมงคล รุ่นเก่าๆของทางวัดระฆังที่ทางวัดได้จัดสร้างนะ เขามีจัดแสดงโชว์ให้เราได้ชมอยู่ เดินตามทางไปเรื่อยๆเลยครับทุกท่าน นี่ก็เป็นคณะ5นี่คณะ5ข้างหน้าเป็นคณะ6ไปสูงๆเลยบ่อน้ำมนต์ สมเด็จ พระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี เข้าไปยังบริเวณด้านในนะ มีบ่อน้ำมนต์ บ่อน้ำมนต์ บ่อน้ำมนต์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต นะครับเข้ามาด้านในเลย ถอดรองเท้าด้วย ไปดูกัน นี่นะครับ เป็นบ่อน้ำมนต์ ส่วนวัตถุมงคล เขาจะแสดงให้เราชมตรงนี้นะ เหมือนมี เพิ่มขึ้นมาด้วย อันนี้ของหลวงพ่อเที่ยงนะ นี่หลวงพ่อเที่ยง รุ่นที่12นี่ครับ เป็น สร้างโดยหลวงพ่อเที่ยงนะอดีตเจ้าวาด วัดระฆังโฆสิตาราม ตรงนี้เป็น ของหลวงพ่อเที่ยงเหมือนกันนะ นี่สวยๆก็เขาจะแสดงให้ดูนะครับนะไม่มีราคานะครับทุกท่าน นี่ อันนี้หลวงปู่หินนะนี่หลวงปู่หิน นี่หลวงปู่หินวัดระฆัง อดีตเจ้าวาดเหมือนกันนะหลวงปู่หิน ด้านบนนี้ก็เป็นหลวงปู่หิน เป็นรุ่นเก่าๆนะ อันนี้ก็เป็นบล็อกนะบล็อก ที่ทำลายเรียบร้อย แล้วก็ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่หินเหมือนกัน หลวงปู่หิน ก็มีหลากหลายพิมพ์นะ นี่องค์นี้ที่หมดไปแล้วนะ151 ปี นะครับขนาด1 นิ้ว นี่ก็เป็นรุ่น151ปีนะที่เราได้เคยพา ชมกันนะครับนี่151ปีก็จะมีทั้งหมด5พิมพ์ด้วยกันนะปี66นะครับแล้วก็เป็นโลหะ เนื้อสำริด นะครับแล้วก็เนื้อนวะ อันนี้เป็น214ปีเกิดทุกท่านนี่214ปีเกิดนะครับปี2545ก็จะเป็นรูปเหมือนนะรูปหล่อสมเด็จ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ มี2พิมพ์ด้วยกัน จะมีกล่องแดงกับกล่องน้ำเงิน214ปีเกิด อันนี้แบบแปลกแตกอะไรไง แล้วก็อันนี้รุ่น25รุ่นแรกปี36นี่36สวยๆเลยนะแตกลายงาด้วย โอ้โห นะ ใครอยากมาชมของสวยๆนะนี่ปี39รุ่น2นะ25รุ่น2จะสร้างแค่นี้นะสำหรับ25พิมพ์เดียวเลยทุกท่าน นะครับแล้วก็122ปีนะก็จะมีแบบชุดนะแบบชุดแล้วก็แบบแยกนี่พิมพ์นิยมเจดีเกศบัวตูมรูปเหมือนแล้วก็คะแนน สวยๆแล้วก็เป็นแบบโลหะนะครับโลหะ122ปีนี่ มันเป็นโลหะ นี่ก็เป็น122ปีนะครับ สวยๆอันนี้เนื้อเงิน แล้วก็เป็นรูปหล่อก็มี ปี37นะครับแล้วอันนี้เป็น118ปีนี่118ปี ดูเอาทุกท่าน118ปีโอ้ ใครไม่เคยเห็น นี่ก็มีพิมพ์นิยมนะ คะแนนก็มีนะครับก็ลองมาชมกันก่อนได้ก่อนที่จะ ไปเดินสนามข้างนอกนะจะได้ไม่โดนหลอกนะครับทุกท่านปี33นี่ปี18เป็นชุดนะเป็นกล่องชุดกรรมการดูกล่องดู นะครับรูปทรง มาศึกษาก่อนได้นะครับว่ามีแบบไหนบ้างนะ สำหรับวัตถุมงคลของวัดระฆัง นะทุกวันนี้ สร้างเลียนแบบก็เยอะ นี่เป็น โลหะนะนี่โลหะ โลหะก็เป็นแบบนี้โอ้โหสวยๆ อันนี้108 ปีทุกท่าน108 ปี108 ปี นี่นะ ปี23นี่เป็นโลหะนะครับ โลหะนี้122 ปีนะ อันนี้ปี16เหรอปี16เปิดโรงเรียนนะเปิดโรงเรียน พระปริยัติธรรม อันนี้100 ปี100 ปีเขาจะไม่มี พิมพ์นิยมให้ดูนะเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงจะมีรูปเหมือนนะเป็นรูปเหมือนเนี่ย นะครับ แล้วก็ซองแบบนี้ นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่ มีจัดแสดงที่วัดนะ นี่ก็เดินชมได้เลยนะตรงเนี้ย นะครับนะมีให้ดูเยอะเลย นะครับอันนี้ก็เป็นประมวลภาพรูปภาพต่างๆนะประมวลภาพสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี นี่นะครับ ภาพสวยงามมากเลยนะ มาชมกันได้นะที่คณะ6นะครับมามีจัดโชว์อยู่นี่โอ้โห สมเด็จแบบ รุ่นเก่าๆทัน สมเด็จท่านนะ นี่นะโอ้โห มาชมกันได้นี่เลย นะครับนี่เป็นบรรยากาศที่ พาทุกท่านมารับชมกันนะครับ ที่บ่อน้ำมนต์นะวัดระฆังโฆสิตาราม สำหรับวันนี้ ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ